สวัสดีครับพ้อกับบ่าวอีสานบ้านท่าช่วง มื้อนี้บ่าวอีสานบ้านท่าช่วงมี อ่า เคล็ดลับการทำหน่อไม้ส้มแบบว่าเก็บไว้ได้นานครับ แล้วก็ บ่ดำ ขาวนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ที่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นหน่อไม้หามาใหม่ครับ ผมก็สิฝานเรื่อยๆครับฝานให้มันน้อยๆเนาะ เพื่อเป็นการ บ่ให้มันขมนะครับให้มันคั้นเข้าเกลือเข้าเครื่องนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ฝานหน่อไม้ก่อนนะครับเนาะ ฝานหน่อไม้ให้มันแล้วเดี๋ยวผมสินำไปคั้นเกลือให้เบิ่งครับ ตอนนี้หน่อไม้ของเราก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะฝานเป็นตอนน้อยๆที่เรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งตอนคั้นเกลือครับบัดนี้ หน่อไม้มันหลายนะครับผมก็เลยใส่ซ้ำเปลี่ยนมันยังคั้นได้ครับ ประมาณซ้ำหน่อยหนึ่งครับตอนนี้ ผมมีใส่เกลือประมาณสองกรัมนะครับ แล้วก็คั้นเลยครับ เริ่มมีน้ำออกมาแล้วครับตอนนี้ คั้นจนว่ามันมีน้ำออกมานะครับให้มันทั่วถึงกัน พอคั้นไปเรื่อยๆมันก็สิมีน้ำออกมาแบบนี้นะครับเนาะให้มันทั่วถึงแล้ว บัดนี้เสียวน้ำเปล่ามาใส่ครับบัดนี้ อย่าลืมนะครับใส่น้ำเปล่าเราต้องใส่มันถ่วมเลยด้วยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยด้วยครับบัดนี้ ใส่มันถ่วมเลย โอ้ นี่ครับ พอใส่น้ำเปล่าแล้วเราก็แช่ไว้จัก คืนหนึ่งนะครับเนาะ คืนหนึ่งหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงครับ มื้ออื่นช่วงบ่ายๆเดี๋ยวผมสิมา เฮ็ดให้เบิ่งอีกครับ ว่ามันเป็นจั่งใด วิธีต่อไปเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็แช่ไว้ก่อนครับ ตอนนี้หน่อไม้ของเราก็แช่ไว้ได้คืนหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ คั้นเกลือเมื่อวานนี้เนาะ บัดนี้ก็สิเอามาคั้นน้ำออกนะครับ แต่สูตรผมนี่คั้นน้ำอย่างเดียวนะครับ บ่ได้ บ่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าความนัวของผมกะไว้เรียบร้อยนะครับ ให้มันซึมอยู่ในเนื้อจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สิเพิ่มเกลือจักหน่อยครับ คั้นให้มันหมาดเลยเด้อครับ ให้มันแห้งๆ เพราะว่าเราสิบ่ได้ล้างต่อครับ หน่อไม้ของเราก็คั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คั้นน้ำออก บ่ได้ล้างนะครับ หน่อไม้ของเราก็มีความเค็มอยู่นะครับ เพราะว่าแช่ไว้เมื่อวานนี้ เมื่อกี้ก็ได้ปั้นความขมออกนะครับ ความขมแล้วก็ยางมันจักหน่อยครับ เพิ่มเกลือจักหน่อยนะครับเด้อ บ่ต้องเอาหลาย เอาประมาณสองช้อนโต๊ะเด้อครับ เพราะว่ามันมีความเค็มในตัวของมันอยู่แล้วเนาะ ใส่เกลือแล้วก็ขยำเลยครับ ขยำมันเข้ากันนะครับ พอเราคั้นเกลือเสร็จแล้วเราก็สินำมายัดใส่ขวดไว้เนาะครับ พอเรายัดใส่ขวดได้ประมาณนี้ครับ น้ำเหี่ยครับ <laughs> พอเรายัดใส่ขวดได้ประมาณ ประมาณนี้แหละครับ บ่ต้องเอาเต็มหลายเด้อครับเด้อ เพราะว่าสิได้ใส่น้ำอยู่ เทน้ำเปล่าลงไปเลยเด้อครับ เทให้มันเต็มเลยนะครับ ให้มัน อ่า บ่มีที่ว่างของ ให้มันท่วมนะครับ ให้มันท่วมหน่อไม้ เพราะว่าคันบ่ท่วมหน่อไม้มันสิเฮ็ดให้หน่อไม้ดำเนาะครับ ปิดฝาให้แน่นเลยเด้อครับบัดนี้ พอเรากรอกหน่อไม้ใส่แล้วเนาะครับ แล้วก็เทน้ำใส่เต็มปิดฝาให้เรียบร้อยแล้ว รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์ขึ้นครับ ก็สามารถกินได้แล้วครับ หน่อไม้ส้มของเรามื้อนี้ สามารถเก็บได้เป็นเดือนนะครับ หรือว่ามากกว่าหั้นก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำใส่ขวดครับ ตอนนี้ก็ สามารถนำไปเฮ็ดกินได้ง่ายครับ เพราะว่าใส่ขวด ยามเราสิเอาไปเฮ็ดกินเราก็ปาดขวดแล้วก็ ขวดขวดหนึ่งนี่ก็สามารถเฮ็ดกินได้เที่ยหนึ่งครับ หน่อไม้ ลืมบอกไปเนาะครับ หน่อไม้ที่บ่าวอีสานบ้านท่าช่วง นำมาเฮ็ดก็เป็นหน่อไม้ไผ่บ้าน หรือว่าหน่อไม้ ไผ่ป่า หน่อไม้บงใหญ่เนาะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้คือกัน หน่อไม้ตันตันใหญ่ใหญ่แฮ่งเฮ็ดดีครับ เอามาฝาน มื้อนี้ก็ เบิดเวลาแล้วก็ ฝากไว้นะครับ ฝากติดตามบ่าวอีสานบ้านท่าช่วงเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ